หลังจากที่เราทำการโหลดโปรแกรม Tinkercad มาแล้ว ก็จะมีรูปร่างหน้าตา อย่างที่เห็นบนหน้าจอนี้เราก็คลิกเข้าไปครับ นี่คือ ภายใน ของโปรแกรม Tinkercad นะครับ จะมีลูกเล่นต่างๆมากมายนะครับ เดี๋ยวจะอธิบาย องค์ประกอบคร่าวๆนะครับ ให้ทราบในส่วนแรกตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งชื่อชิ้นงานของเรา นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นคลิปบอร์ดนะครับ ที่ใช้ในการจัดการชิ้นงานนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการจัดการมุมมอง รูปภาพของเรานะครับ ด้านนี้ นะครับ คือเครื่องมือผสมโมเดล3มิติ ด้านนี้ นะครับ เป็นการนำไฟล์ออกหรือไฟล์เข้ามานะครับ ด้านนี้ เป็นตัวช่วยในการจัดการพื้นที่ทำงาน นะครับ ตัวสำคัญเลยตรงนี้ครับ นี่ก็คือรูปแบบต่างๆของโมเดลครับ ด้านนี้ทั้งหมดเลยที่เห็นเป็นสีฟ้า นี่ก็คือพื้นที่ทำงานนะครับ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างชิ้นงานและก็ใช้เครื่องมือในโปรแกรม Tinkercad กันดูครับ เราจะใช้กล่องสี่เหลี่ยมกล่องนี้เลยนะครับ ลากมาวาง เราจะมองเห็นว่าเขาจะมีจุด สีขาวๆอยู่ จุดสีขาวๆตรงนี้ใช้สำหรับการย่อและขยายภาพ ลองดูนะครับ ขยายออกด้านข้าง ขยายออกด้านหน้า ขยายออกไปทางด้านบน ครับ เราก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นภาพ3มิติมาแล้วนะครับ เอาทรงกระบอกก็แล้วกันนะครับ เอามาวางไว้ ก็ทำการ ขยายอีกเหมือนเดิมครับ ด้านบนด้านข้างได้หมดนะครับ คลิกที่ว่างนะครับ ก็จะได้ภาพ3มิติเหมือนกันนะครับ3มิติทีนี้ เราจะลองขยับ เอารูปทรงกระบอกนะครับ เข้ามาไว้ใน สี่เหลี่ยมนะครับ คลิกไปที่ทรงกระบอกก่อน ลากเข้ามาเลยครับ เราลองมาเช็คดูซิว่าเขาเข้าไป พอใช้ได้ไหม แต่เมื่อเราต้องการมาโอเค พอใช้ได้นะครับ เราก็คลิกที่ว่าง ครับ เมื่อคลิกที่ว่างเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะทำอะไรนะครับ เราต้องการที่จะรวมเขาครับเราต้องการที่จะรวมเราก็ไปคลิกที่ กล่องสี่เหลี่ยม ไปที่รูปทรงกระบอก แล้วจะมีแถบเครื่องมือขึ้นนะครับด้านบน นะครับ เป็นการ กรุ๊ปรูปภาพเราก็ติ๊กเข้าไปเลยครับ ครับก็จะเป็นการ รวมแล้วนะครับ เป็นชิ้นงานเดียวกัน ถ้าเราต้องการที่จะให้เขากลับไปเหมือนเดิมทำยังไงง่ายๆเลยครับคลิกไปที่ลูกศรวกกลับ ครับ เขาก็จะแยกส่วนเหมือนเดิมเราก็จะสามารถขยับเขาเข้าออกได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ นี่คือโปรแกรม Tinkercad นะ ต้องฝึกใช้งานบ่อยๆครับจะได้เกิดความชำนาญแล้วก็ รู้ว่าลูกเล่นเนี่ยมีอะไรบ้างทีนี้เราลองตัดบ้าง ครับเดี๋ยวเราจะใช้ กล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับตัดเป็นช่องว่างลากกล่องสี่เหลี่ยมมาวาง พอวางไว้ในตัวเขาเลยครับ เห็นคำว่าบล็อกขึ้นแล้วนะครับ ในคำว่าบล็อกเนี่ย จะมีสีเราก็คลิกเข้าไปครับเรากำหนดเอาเป็นสักให้มันต่างสีกันหน่อยนะครับเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับจะชัดเจนหน่อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปคลิกตรงที่เป็นแถบสีเทา ครับจะเห็นว่า กล่องสี่เหลี่ยมที่เราเลือกมาวางไว้ใน กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่สีแดงเนี่ย จะเป็นลักษณะของเงา นะครับ คลิกที่ว่างก่อนนะครับ เราต้องการจะตัดชิ้นงานนะครับ ไปคลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมที่รูปสีเทา คลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมที่รูปสีแดง นะครับเราต้องการจะกรุ๊ปครับแต่การกรุ๊ปครั้งนี้ จะเป็นการตัด ลองดูนะครับ เสร็จแล้วครับเราอยากให้